มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ช่วงนี้โซเชียลกำลังจับตามอง โมนิซึกะพาเพลิน อินฟลูเอนเซอร์ดาวรุ่งจาก TikTok ที่มียอดผู้ตามเกือบ ห้าแสน คน และยอดไลค์ทะลุ สี่สิบ ล้านไลค์ โมนิชกุลรอดสำริด สาวนครสวรรค์ที่มาพร้อมคอนเทนต์สุดครีเอทีฟ ทั้งรีวิวสินค้ากินเที่ยว ทำให้เธอเป็นที่สนใจของแบรนด์ต่างๆ และสร้างรายได้มหาศาล จากการคำนวณรายได้บน TikTok พบว่าคลิปเดียวของเธอทำเงินได้สูงถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม บาทค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ